สวัสดีครับ วันนี้เราก็มาดูหุ้น Delta อิเล็กทรอนิกส์นะครับ หุ้นตัวนี้ก็วิ่งกระฉูดนะครับ ในช่วงส่งท้าย ปีเก่าต้อนรับปีใหม่นะครับ ซึ่งรายละเอียดของหุ้น Delta ตอนนี้ จะมีอะไรบ้างเราก็มาดูกันนะครับ พื้นฐานเป็นยังไงกราฟเป็นยังไง แล้วก็ ตอนนี้ก็ได้ทำ all time high ไปแล้วนะครับ ก็น่าสนใจหรือไม่เราก็เข้าไปดูนะครับ เราก็ไปดูรายละเอียดเบื้องต้นก่อนนะครับว่า Delta ก็เขาประกอบธุรกิจ อะไรบ้างนะครับ หลักๆของ Delta ก็ จะเป็นพวก เกี่ยวกับ นี่ครับผลิตและจำหน่าย ด้านการจัดการระบบไฟฟ้านะครับ รวมถึงชิ้นส่วนอิเล็กทรอนิกส์บางประเภทนะครับ ทีนี้เราก็ไปดูที่เว็บของ Delta ว่า ชิ้นส่วนอิเล็กทรอนิกส์เนี่ยมีอะไรบ้างนะครับ ก็ power supply อิเล็กทรอนิกส์ชิ้นส่วนอิเล็กทรอนิกส์ power supply พัดลม การจัดการความร้อน อุปกรณ์ไฟฟ้านะครับ สำหรับรถยนต์ตัวนี้ก็จะเป็นตัว S curve ที่ทำให้ Delta วิ่งขึ้นมาได้ขนาดนี้นะครับ ก็พวกเกี่ยวกับระบบอัตโนมัตินะครับ เกี่ยวกับ อิเล็กทรอนิกส์ที่ควบคุม อาคารโครงสร้างพื้นฐานอะไรพวกนี้ครับระบบสารสนเทศ Data Center เครื่องสำรองไฟนะครับ Network System อะไรพวกนี้นะครับ ก็เราก็มาดู หลักๆของสินค้า ก็ ชิ้นส่วนอิเล็กทรอนิกส์นะครับ พวก นะครับจะเป็นชิ้นส่วนอิเล็กทรอนิกส์นะครับ ซึ่งถ้าช่างไฟฟ้าก็จะรู้กันว่าเป็นอะไรบ้างนะครับ ผมก็ไม่ขอลงรายละเอียดนะครับ ก็พวกนี้ครับชิ้นส่วนอิเล็กทรอนิกส์นะครับ ก็ มี หลายอย่างนะครับ ต่อมาก็ เราไปดูที่ ตัว New S Curve นะครับ ตัวนี้ก็เป็น อุปกรณ์ไฟฟ้าสำหรับรถยนต์ EV นะครับ ตัวนี้นะครับ ตัว DC กล่อง DC นะครับ ที่ใช้แปลงไฟ ครับ เป็นตัว APM นะครับ ตัวนี้นะครับ ตัว OBCM ตัวนี้ ครับ คอมโบ ตัวมอเตอร์นะครับ ตัวอินเวอร์เตอร์พวกนี้นะครับ ซึ่ง มันก็น่าจะรู้นะครับว่า รถเทสลาก็ใช้ เนี่ยครับ อุปกรณ์พวกนี้ของ Delta นะครับเพื่อนๆจำไว้ นี่ที่ว่าอยู่ในรถของเทสลานะครับ ซึ่ง ถ้าเพื่อนๆลองไปหาข้อมูลดูนะครับก็ เป็นเรื่องจริงที่เทสลาได้เอา อุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์เนี่ย ของ Delta นะครับเข้าไป เป็นส่วนประกอบของ รถยนต์เทสลานะครับ ซึ่งถ้าใครรู้ก็ ทำให้เราสามารถจับจุดการลงทุนได้ อีก ล้ำหน้าไปคนอื่นไปอีกก้าวหนึ่งนะครับ ก็พวกเรามาดูพวก เทคโนโลยีสื่อสารนะครับ อะไรบ้าง Data Center นะครับ Data Center พวกนะครับ ตัวนี้ ก็ ส่วนมากนะครับ ก็เกี่ยวกับอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ซึ่ง เป็นโลกแห่งอนาคตนะครับที่ว่า เป็นเทรนด์ของเขาว่า ต่อไปก็ต้องใช้ อุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์พวกชิปเซมิคอนดักเตอร์พวกนี้นะครับ ในการผลิตอุปกรณ์ต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นอุปกรณ์ทางด้านไอทีอุปกรณ์ทางด้านรถยนต์ หรือแม้กระทั่งพวก เครื่องใช้ภายในบ้านก็ต้องมีการเชื่อม ต่อกันหมดนะครับซึ่งสามารถ เป็นเกี่ยวกับ IoT นะครับก็ เพื่อนๆก็ต้อง ศึกษาเพิ่มเติมอีกนิดนึงนะครับต่อมาแล้วก็มาดู ในส่วนของ Delta เนี่ย เรามี นี่ครับข้อมูลเบื้องต้นนะครับ ก็มีผู้ถือหุ้นรายย่อยนะครับ เพียง 12,000 คนนะครับ มี 22% นะครับ สำหรับสัดส่วนทั้งหมด ในการถือหุ้น Delta ครับ ก็ เรามาดูอัตราส่วนทางการเงิน อัตราการทำกำไรขั้นต้นนะครับตรงนี้ก็สำคัญอยู่นะครับ คือ 23% ถือว่าเยอะนะครับ ถือว่าเยอะมากทำได้ดีด้วยนะครับ อื่นๆตอบแทน ROE นะครับอัตราส่วนตอบแทนผู้ถือหุ้นก็ 29 ถือว่าเยอะ ครับ เราก็ไปดูงบการเงินเบื้องต้นนะครับ บริษัท Delta เนี่ย ทำไมหุ้นถึงได้ขึ้นมา เยอะขนาดนี้นะครับ เพื่อนๆก็ ลองดูตามผมไปนะครับ ก็สินทรัพย์รวมเพิ่มขึ้นทุกปีนะครับ หนี้สินเนี่ย ถือว่า ใช้หนี้สินในการพัฒนาอุปกรณ์ก็ ถึงจะหนี้สินเพิ่มขึ้นแต่ อัตราการทำกำไรรายได้เยอะมากนะครับของ Delta ในตอนนี้ เพื่อนๆดูเลยนะครับ ปี64กับปี65ปี65นี่แค่9เดือนนะครับ รายได้เท่ากับปี64แสดงว่าปีนี้ก็ทำรายได้ สูงที่สุดนะครับเป็น new high นะครับ อัตราการทำกำไรตอนนี้เป็น new high ไปแล้วนะครับ สำหรับ Delta ก็เกือบ2เท่านะครับของ ก็เนี่ยเพื่อนๆดูได้จากกำไร ต่อหุ้นนะครับ5บาทเนี่ยขึ้นไป9บาท เพื่อนคิดดูว่า ทำไมหุ้นถึงวิ่งขนาดนั้น ก็ ROE นะครับ 29% นะ ทีนี้เรามาดูใน ส่วนของ PE อยู่ที่ 67 เท่า ซึ่งเมื่อก่อน 2 ปีที่แล้ว 183 PE 67 เท่า แสดงว่า เราทำกำไรได้เยอะ ทำให้ PE เนี่ยต่ำลง นะครับเมื่อเทียบราคา ต่อมาเราก็ไปดูที่สัดส่วนของ การวิเคราะห์ของนักวิเคราะห์นะครับว่า นักวิเคราะห์ให้ไว้ยังไงบ้างนะครับก็ ให้ไว้ที่ 12 โบรกเกอร์นะครับ ก็มีให้ถือไว้ 5 โบรกนะครับที่ราคานี้ แล้วก็ อีก 7 โบรกก็บอกให้ขายนะครับซึ่งเป็นราคาที่เกิน ที่นักวิเคราะห์คาดการไว้นะครับ ก็ ราคาสูงสุดที่นักวิเคราะห์ให้ไว้ 700 ราคาเฉลี่ยอยู่ที่ 535 นะครับ ราคาต่ำสุด 430 นะครับ เรามาดูรายละเอียด เจาะลึกกันนะครับว่า โบรกไหนบ้างที่ว่าจะให้ไว้ ก็ KS นะครับให้ไว้ 590 BLS นี่ บัวหลวงให้ไว้ 700 ถือว่าใกล้เคียงเยอะมากเลย ยอนต้าให้ไว้ 510 ทิปโก้ให้ไว้ 530 นะครับ เพื่อนก็ดูนะครับก็คือนี่ คือการคาดการณ์ของโบรกเกอร์นะครับแต่ตอนนี้ราคาวิ่งไปที่ 830 แล้วนะครับเราก็ไปดูที่กราฟกันว่ามันเป็นยังไงบ้าง ครับ เพื่อนก็ดูเราก็ดูจากนี้นะครับ ซึ่งถ้าเราดู กราฟใน time frame มันเนี่ย ตั้งแต่มันเบรกราคาเนี่ย10ประมาณ60 บาทเนี่ย ขึ้นไปยังไม่ลงมาเลย แสดงว่า ตรงจุดเนี้ย 1มีคนเล่นตามกราฟตามเทคนิค 2มีคนรู้งบก่อน 3มีคนรู้โมเดลธุรกิจว่า เทสลา จะใช้ชิ้นส่วนอิเล็กทรอนิกส์ของ Delta ในการประกอบรถยนต์ครับ ก็บวกกับงบการเงินด้วยที่ว่าออกมาดีเนี่ย เพื่อนๆคิดดูว่า ซื้อไว้ก่อนเนี่ยจะเป็นยังไงนะครับ ซึ่ง time frame month นะครับก็ คิด ขึ้นไป ลงมาขึ้นไปลงมา ไป ตอนนี้ก็ได้ break all time high ไปแล้วนะครับใน time frame month แล้วก็ น่าจะไปต่อด้วยนะครับ เพราะว่าถ้าเราดูจาก กำไรสุทธิเนี่ย เขาทำได้ดีจริงๆนะครับ เรามาดูใน time frame ด้วยนะครับ เพื่อนเห็นไหม โซนการเล่นของเขาอยู่ตรงไหน เห็นแล้ว ที่ผมตีไว้นะครับ ในกรอบเนี่ย282 อยู่ที่แนวรับนะครับ แนวต้านเนี่ยผมให้ไว้ที่784 บาทนะครับ ซึ่ง ชน1ครั้ง ชน2ครั้งแล้วก็ลง อันนี้ก็ชน1ครั้ง ชน2ครั้งแล้วขึ้น ครั้งที่3เนี่ย ชนแล้ว ก็ลงมา ยังไม่หมดความพยายามนะครับ ขึ้นต่อทีนี้ทะลุเลย830 ซึ่งทำ New High Market Cap เยอะที่สุดในประเทศไทยเป็นหุ้นที่ Market Cap เยอะที่สุดนะครับ ตอนนี้ Delta แซงปตท.และก็ Advance AOT ไปแล้วนะครับ Market Cap ของ Delta ทีนี้ เราก็ไปดูใน Time Frame ย่อยนะครับว่า เราจะ มีจังหวะในการเข้าไหมนะครับ ตรงนี้เราดูแล้วนะครับว่าโซนอยู่ในนี้นะ เพื่อนๆจะต้อง ขาย ซื้อ ขาย ซื้อ เนี่ยคือครั้งแรกนี่เราไม่รู้นะครับว่ามันจะขึ้นแล้วก็ลง แต่เป็นบทเรียนก็คือ ขึ้นไปครั้งนี้แนวต้านเดิม เรา ขายตรงนี้ ถ้าเพื่อนๆซื้อมาอย่างนี้ ถ้าเรายังไม่รู้ก็ เรามาดักซื้อที่ตรงนี้คือแนวรับ สำคัญนะ ต่อมา ชน1ชน2ชน3ตรงนี้ แล้วก็เด้งลงมายังไม่ละความพยายาม break all time high ไป แล้วก็เป็นแท่งใหญ่ด้วยนะเพื่อนๆ Break all time high ไปแล้ว เปิดตลาดวันแรก เพื่อนๆคิดดูว่าจะขนาดไหนนะครับ ถ้าเป็นผมนะครับ ผมจะตั้ง cut loss ไว้ที่ 784 บาทนะครับ ซึ่งต้องตามเลยนะครับ หุ้น break all time high ทุกอย่าง all time high หมด เพื่อนๆจำนะครับ หุ้น break all time high Delta งบการเงิน ผ่าน ทำ all time high แล้วก็ กราฟ break all time high หุ้นเทรนในอนาคต ครบหมดทุกอย่าง แต่อย่าประมาทนะครับเพื่อนๆ ตอนนี้วิ่งขึ้นเร็ว ลงเร็วเหมือนกันนะครับ เพราะฉะนั้น cut loss ที่ 784 นะครับสำหรับ Delta นะเพื่อนๆนะ เปิดตลาด รอดู ช่วง 8.000 ถ้าไม่ต่ำ กว่า 784 เพื่อนๆเข้าได้เลยนะครับ แต่ คัด ลอส ทุกกรณีนะครับ เพื่อน ต่ำเมื่อต่ำกว่า 780 นะ อันนี้นะครับเพื่อนๆก็ Delta นี่เป็นหุ้นที่ เพื่อนๆดู ผู้ถือหุ้นนะครับ ใครบ้าง กลุ่มผู้ถือหุ้น10 รายแรก กองทุนสิงคโปร์ Delta อิเล็กทรอนิกส์สิงคโปร์ กองทุนนอมินีต่างๆพวก เนี่ย นอมินีเห็นไหมครับก็ ฮ่องกง พวกนี้ ครับ เพื่อนๆก็ไปดูว่าผู้ถือหุ้นใหญ่หุ้นไอ้กระทานกรรมการเนี่ย มาจากไหนเนี่ยเพื่อนๆรู้จักหรือเปล่า เนี่ย แล้วก็ เขา สามารถทำบริษัทได้ ดีขนาดนี้เนี่ย ซึ่งเป็นบริษัทที่ Market Cap มากที่สุดในประเทศไทยเลยนะครับตอนนี้ ก็ เพื่อนๆก็ต้องคิดว่า ทำไมนะครับ เราต้องคิดว่าทำไมแล้วเราต้องตอบคำถามว่าเราจะซื้อ ทำไมเราต้องซื้อ ก็ เพราะอะไร ถ้าเรา ไม่ซื้อตอนนี้ ซื้อตัวอื่นได้ไหม แต่มันก็ สำหรับผมนะ ผมก็ไม่กล้าเสี่ยงนะเพราะว่า หุ้นก็ เราก็รู้ Delta เขาเอาไว้ปั่น SET Index ครับ แล้วก็โดน take corner หุ้น take corner ก็คือเหมือน ที่อาจารย์ดร.นิเวศกล่าวไว้ครับว่า free float ต่ำแบบเนี้ยลากเท่าไหร่ก็ไปเท่าไหร่ก็ได้ครับ ส่วนรายย่อยก็ ถ้ามีความโลภก็ต้อง cut loss นะครับที่ผมตั้งไว้เนี่ย780เอาตามนี้นะครับ ถ้าใครจะเล่นนะ สำหรับผมก็ไม่เล่นแล้วครับเพราะว่า ถึงมันจะไปต่อผมก็ปล่อยเขาไปนะครับเพราะว่า ผมก็ไม่กล้าเสี่ยงเหมือนกันนะครับในจุดนี้ ถ้าใครจะเล่นอ่ะ มันเบรกแล้วก็คือมันต้องไปครับ เข้าใจนะครับก็คือ ถ้าช่วงเวลา 11:00 นเนี่ยถ้ามันไม่ต่ำกว่า784ของฐานมันที่มันเบรกไปเนี่ย เพื่อนก็ตามไปเลยนะครับตามได้แต่คัดลดทุกกรณีถ้ามันต่ำกว่า780นะครับ สำหรับวันนี้นะครับ หุ้น Delta ผมก็ไม่ขอพูดอะไรมากนะครับก็ ดูผู้ถือหุ้นใหญ่ กรรมการแล้ววันนี้เพื่อนๆรู้จักไหมชื่อ เป็นคนต่างชาติทั้งนั้นแหละ ก็ เข้ามาใน สามารถเป็นหุ้น Market Cap อันดับหนึ่งประเทศไทยได้เนี่ย มันก็มีจุดประสงค์ในการปั่น SET Index อย่างเพื่อนๆใครเล่น TFEX ก็ถ้าไม่ดู Delta ก็ บอกไว้เลยก็ ร้อง สำหรับวันนี้ก็ ขอไว้แค่นี้นะครับสำหรับหุ้น Delta ครับไว้จะมา คัดหุ้นเพื่อนๆให้เพื่อนๆดูอีกครับสำหรับหุ้นที่น่าสนใจนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ